กาญจนบุรี โรงเรียนในอำเภอสังขบุรี เริ่มฤดูกาลแข่งขันกีฬา กรีฑา นักเรียนอำเภอสังขบุรีเกม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชัยนนท์ นิลพัฒน์ ผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมกาญจนบุรีเขต 3 ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา กรีฑา นักเรียนอำเภอสังขบุรี ณ สนามกีฬาเทศบาลวังกะ โดยมีนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้จำนวน 1,200 คน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสังขบุรีทั้งหมด โดยมีนางเบญจมาศ ไวยนิพิพงศ์ ประธานเครือข่ายจัดการศึกษาหนองลูไล่โว่กล่าวว่า ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬา กรีฑา นักเรียนอำเภอสังขบุรีเกม ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหาร ข้าราชการครู นักเรียน รวมทั้งขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันนักเรียน ทั้งนี้ในการนี้วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถและทักษะด้านกีฬา ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาการทางด้านอารมณ์ สังคม สติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความสามัคคี มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการเล่นกีฬา ห่างไกลยาเสพติดให้โทษ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การจัดกิจกรรมทางการกีฬาร่วมกัน เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียน ชุมชน หน่วยงานอื่น ตัวแทนนักกีฬาของโรงเรียน และไปแข่งขันชั้นในระดับที่สูงขึ้น การดำเนินการจัดการแข่งขันมีขึ้น 3 วัน ที่โรงเรียนที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขัน 12 โรงเรียน การแข่งขันได้จัดให้มีทั้งหมด 7 ชนิดกีฬา ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน